気をつけてください。
やれるとは言えない
ตามเพเนโลเป้ดีกว่า
けどやるしかない。
เอ้ยเข้าไปบวกแล้ว นาราทีบวกก่อนเพื่อนเลย เอ้ยแล้วทำไมเพเนโลเป้เราหนี เอ้ยมันเล็งเพเนโลเป้เราด้วย เออเล็งมาเหอะเพราะว่าเพเนโลเป้เป็นตัวแทงอยู่แล้ว เออระหว่างที่มันฟันเพเนโลเป้ก็โดนนะครับ ulti ไป Final Missile ชอบฉากในโลกมากกว่าฉากในอวกาศนะครับ ฉากในอวกาศมันค่อนข้างมืดนะ นี่รัวเข้าไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ เกมแนวกาชาจัดทีมกันดั้มนะครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการใน store ไทยในรูปแบบ global นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามาดูระบบการฟาร์มของเกมนี้กันนะครับ ก็การหาหุ่นระดับ UR นะครับ เออนอกจากการสุ่มกาชาแล้วก็ลงพวกอีเวนต์แล้วเนี่ย มันยังมีด่านฟาร์มให้เราฟาร์มได้ด้วยนะครับผม โอเค อย่างแรกเลยก็ต้องเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ โหมด quest นะ เสร็จปุ๊บมาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือพวกด่านฟาร์มนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีฟาร์มเศษชิ้นส่วนนะครับแล้วก็
モビルスーツやキャラクターの強化に必要なアイテムを
pilot นะครับคนขับ
入手しに行きましょう。
อ่าก็จะมีเนื้อเรื่อง ถ้าเป็น patch ของเซิร์ฟ global เซิร์ฟไทยเนี่ย แรกๆอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เปิดมาปีครึ่งนะครับ ด่านก็ค่อนข้างเยอะนะ มีเพียบเลยนะครับ เป็นสิบอะ <laughs> เยอะเยอะแบบเป็นสิบนะครับเออซึ่งตรงนี้เราจะลงได้ด่านหนึ่งเนี่ยวันละสามครั้งนะครับ อ่าในด่านก็จะมีแบบทั้งที่เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นแบบ hard นะครับ ที่ยากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าโอกาสออกก็คือหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะ ด่านง่ายนี่รู้สึกจะเล่นไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะลงซ้ำต้องเสียเพชรหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลงแบบด่านยากเลยละกันนะครับ ตรงนี้ก็พลังเจ็ดแสนกว่านะ ถ้าเป็นด่านง่ายพลังจะอยู่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ สองสามแสนนะครับ อ่ะตรงนี้ไม่จำเป็นต้องผ่านสามดาว ถ้าผ่านสามดาวก็จะใช้ตั๋ว skip ได้แค่นั้นเองนะครับ อ่ะจัดทีมลงไปลุยเลยนะครับ ก็จะเป็นบอสตัวเดียวนะ ก็หาสีที่เอาชนะได้นะครับ ตามเดิมเลยนะครับ หรือว่าจะจัดทีมที่แบบ อ่าเราใช้อยู่บ่อยๆลงก็ได้นะครับ คือมันจัดได้หลายอันอยู่แล้ว แล้วก็ save ไว้ได้ด้วยนะครับ เกมนี้เดี๋ยวจะจัดสีแดงล้วน สีน้ำเงินล้วนเลยก็ได้นะครับ ได้หมดอยู่ที่เรา เอ๊ตรงนี้เราเปลี่ยนหุ่นได้ไหมเนี่ยตัวนี้ มีสีน้ำเงินเหลือมาอีกไหม รู้สึกว่าน้ำเงินเราจะหมดแล้วนะ เกลี้ยงเลย เอาตัวนี้ลงจะรอดไหมเนี่ย ไม่รู้ลองดูแล้วกัน ไป อ่ะอย่างด่านนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวซาคุนะครับรู้สึกจะเป็นซาคุรุ่นแรกเลยนะ
私に出会った不幸を呪うがいい。
戦闘準備をお願いいたします。
อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น UR นะครับก็จะได้เศษตัวละครเราก็จัดแผนลงไปได้เลยนะครับ อยู่ที่ว่าจะ auto ก็ได้นะหรือว่าเราอยากจะจัดยังไงก็ได้นะครับ เอาตัวแท้งกันไว้อ่า ตรงนี้กระจายออก sniper ยิงข้างหลังโอเค บวกไป
高熱検体接近。
ขอตามดูตัว sniper แล้วกัน วิงสเตตู
敵戦力残りわずかです。
เอ้าตายแล้วเหรอ
一気に攻めます。
ไวจัง
冗談ではない。
อ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ
作戦終了です。見事な勝利です。
อือหือ
ここで手間 取ってはいられない。
full armor double เซตา พี่จูโดเรา นำทัพแต่รู้สึกว่าตัวที่จะได้ damage เยอะสุดจะเป็นอามูโร่นะครับกับวิงไอ้นิวสเตตูนะ
任務達成です。
อ่าใช่ อ่าตรงนี้ถ้าเราผ่านด่านเราก็จะได้เงื่อนไขนะครับ อย่างอันเนี้ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบวิจะได้เศษของชาใช่ไหมยี่สิบนะครับแล้วก็อันนี้ต้องลงสองตัวนะถึงจะได้อีกดาวหนึ่งนะครับสองตัว <laughs> ศัตรูมันค่อนข้างโหดนะถ้าลงสองตัวกลัวจะยังไม่ไหวนะครับน่าจะต้องเลเวลสักประมาณ เท่าไหร่ร้อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผมประมาณเลเวลหกสิบนะครับแต่ตรงนี้ก็จะได้ของแล้วนะครับเนี่ย drop อะไรมา
こちらが今回の報酬になります。
มาดูกัน อ่าได้เป็นเศษชิ้นส่วนมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่าอย่างนี้วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดโชคดีก็อาจจะได้ สามสี่ ชิ้นอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดดวงไม่ดีอาจจะได้น้อยลงก็ได้นะโอเคเราลงด่านนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แหมเสียดายยังไม่สามดาว skip ไม่ได้ ด่านฟ้ามันมีค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าตรงนี้เราเปลี่ยนตัวสุดท้ายออกก็ได้เอาเป็นตัวของเพื่อนมาลงนะครับ ยืมยืมมายืมหน่อย ขอยืมหน่อย โอเคทีมน้ำเงินเหมือนเดิม อ่าแผนเราไม่ต้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนเราเปลี่ยนตัวหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแผนสินะ น่าจะต้องดันกันดั้มขึ้นหน้านะครับตัวที่ยืมมา พลังแสนห้าพอๆกับเราเลย เจอเจ้าซาคุอีกแล้ว
私に出会った不幸を呪うがいい。
ซึ่งจะเป็นตัวนี้อ่ะที่ยืมมา ต้องขึ้นหน้าอยู่แล้วเออเป็นหน้าสามเลย เรียงหน้ากระดานกันยิงอ่างั้นหุบไปนี่มาซาซาบี้ รู้สึกว่าอันนี้ผมจะไม่ได้เปิด skill ใช่ไหมอ่ะเปิดซะหน่อย ลด speed นิดนึง
高熱検体接近。
จะได้ดูอะไรบ้าง
これ以上の抵抗はやめろ。
ยิงโห beam สเตตูนี่ beam ยังไงนั่นน่ะก็ซิล่า
戦力残りわずかです。
ไปอีดเลย
一気に攻めましょう。
beam เป็นเส้นเลย เรียบร้อยตายแล้วล่ะ
冗談ではない。
作戦終了です。
นี่โดน beam ทะลุไป
見事な勝利です。
ไส้แตกนะ อ่ะตรงนี้เราก็จะได้เศษนะครับ อยู่ที่ว่าจะได้หุ่นหรือว่า pilot นะครับ
任務達成です。
โอ้ รอบนี้อุนโซ ได้ Man of the Match
こちらが今回の報酬になります。
อุนโซและวี ทูของเขา อ่ะ ได้หุ่นอีกแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็ผ่านไปแล้วปุ๊บ เราก็วันหนึ่งเนี่ยมันก็จะ reset เรื่อยๆนะครับ อ่ะ ลองมาดูด่านอื่นบ้างนะครับ อันนี้จะมีแค่ stage ธรรมดานะ stage ธรรมดาพลังแค่ สามแสน นะครับ อันนี้ได้ เอส อาร์ แล้วก็ใช้ตั๋ว skip ไปเลย ตั๋ว skip มีขายนะครับ ในร้านซื้อได้เรื่อยๆนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะได้เศษของหุ่นมาสองนะครับ แล้วก็เศษของไอ้เจ้าเนี่ยมาสี่นะ ไอ้หนวดเนี่ยไม่รู้ใคร ภาคนี้ไม่ค่อยรู้จัก original อ่า อันนี้กันดั้มนะครับ กับอามูโร อามูโรหน้าตาแปลกๆว่ะ พี่หยิก พี่หยิกมันมีหลายเวอร์ชันด้วย อ่า ตรงนี้ก็จะมีกันดั้มนะครับ กันดั้มที่เป็น ยู อาร์ สีเขียวตัวสาย assault นะครับ สายจู่โจม อ่ะ สีเขียวเราไม่ค่อยมีก็ฟาร์มไป ปึ๊บ โอ้เศษอามูโร เฮ้ย อามูโรล้วนๆเลย ไม่มีหุ่นเฮินติดมาเลย เอามาลองแบบ hard บ้างนะครับ ทีมเขียวเหรอ โอ้โห งั้นแสดงว่าสีฟ้าเราใช้ไม่ได้ใช่ไหม สีฟ้าเราใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวจัดทีมอื่นก็ได้ ลองดูซิว่า ทีมแดง ทีม red เรา อ่ะ นี่ไง ทีม red เราก็มี ว่าแต่คนขับ <laughs> ระดับ R ขาดคนขับไปอีกแล้ว หรือจะเอาอามูโรธรรมดาลงไหม มันก็พอได้นะ เอาอามูโรธรรมดาลงดีกว่า อยู่ไหนวะอามูโร อ่ะอามูโรเหลือง เอส อาร์ โอเค ทีมนี้ก็ได้ครับ แดงล้วน เออ จริงๆผมเอาพวกเหลืองหรือม่วงลงก็ได้นะเนี่ย ปนมาได้ลืมไป แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ต้องสู้กับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เวอร์ชันนี้นะครับ
戦闘準備をお願いいたします。
เป็นตัว Assault เหรอ โอ้ย สีแดงเรามีแท้งซะสอง หายห่วงเลย โอเค อันนี้คอยยิงเก็บ ไป ลุย
高熱検体接近、気をつけてください。
やれるとは言えない
ตามเพเนโลเป้ดีกว่า
けどやるしかない。
เอ้ยเข้าไปบวกแล้ว นาราทีบวกก่อนเพื่อนเลย เอ้ย แล้วทำไมเพเนโลเป้เราหนี เอ้ย มันเล็งเพเนโลเป้เราด้วย เออ เล็งมาเหอะ เพราะว่าเพเนโลเป้เป็นตัวแทงอยู่แล้ว เออ ระหว่างที่มันฟันเพเนโลเป้ก็โดนนะครับ ulti ไป Funnel Missile ชอบฉากในโลกมากกว่า ฉากในอวกาศนะครับ ฉากในอวกาศมันค่อนข้างมืดนะ นี่รัวเข้าไป
イーエックススキルの発動を確認。
โอ้เลือดยังไม่ลดเลย สบายสบาย เอาเพเนโลเป้เรา
見てろ、
เอาไปแล้วครับ
やってやる。
Hyper Bazooka เออฟินเนลหลอกล่อไปก่อน ฟินฟันเนล ตามด้วยบาซูก้า แตกไหม ลดไปหมื่นหนึ่ง
僕がやるしかないんだ。
เอ้ย นี่มัน Engage กันดั้มนี่วะ โอ้ปืนม่วงอย่างเท่ตะเบา
逃がすものまだだ。
เอาตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่า
まだ勝負は終わっちゃいない。
作戦終了です。
แสดงว่าแกเป็นหยิกปลอม
見事な勝利です。
ไม่ใช่หยิกแท้
どうやらうまくいったようだな。
อ่ะ ตรงนี้เราผ่านด่านแล้วนะครับ แต่ว่ายังอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ยังไม่ผ่านนะครับ ก็คือต้องจัด ทีมลงแค่สองตัวนะครับ แล้วก็เคลียร์ให้ได้จะได้ น่าจะได้เศษหุ่นอีกยี่สิบนะตรงนี้ นะครับต้องไปอัพเลเวลมาก่อน
こちらが今回の報酬になります。
ตอนนี้เลเวลแค่หกสิบเก้าไม่พอ ต้องเลเวลสักร้อยยี่สิบอ่ะ ได้เป็นเศษหุ่นนะครับ หนึ่งตัวแล้ว อ่ะลุยอีกรอบหนึ่ง ทีมเดิม อ๋อ ตัวนี้มันคือ Full Armor Engage ใช่ไหม สายเป็นสายไอ้นั่น missile นำวิถีอยู่แถวหลังสุด เขาเรียกว่าอะไรนะ สายเครื่องยิง เออ น่าจะประมาณนั้น โอเค ลุยนะครับ
アムロ、
ก็เหมือนเดิมเจอกับบอสอัมโรนะครับ
行きます。
戦闘準備をお願いいたします。
อิคิมัตมาแล้ว อิคิมัตนี่แน่
攻撃艦隊接近、気をつけてください。
ป่าลงด่าน
レーンエイム注意だ。
เลนเอม
今からそちらの部隊に合流する。
เออ รู้สึกว่ามันจะเลงเลนเอมเหมือนเดิมเลย ปล่อยมัน เออ ปล่อยมันฟันเลย <laughs> ไม่เข้าอยู่แล้ว เพเนโลเป้เราหนา ดู buff ดิ buff โลขึ้นเนี่ย
生意気なんだよ。
ตามด้วย unit ulti อี เอ็กซ์ Skill ฟินเนล missile รอบนี้แค่ เจ็ดพัน เอง
人を確認。
buff ยังไม่มาดิ
戦場はこちらが優勢です。
แต่รู้สึกว่าดีพี
僕がやるしかないんだ。
เอสของ เออเพเนโลเป้กับเลนเอมจะขึ้น top เลยนะ ของด่านนี้
イーエックススキルは
ขึ้นมานี่หมื่นเจ็ดแล้วเนี่ย โอ้มี Full Armor Engage ไล่มาติดๆนะครับ
見てろ、やってやる。
ไปนูกันดั้ม Hyper Bazooka ยิง แตกไปโอ้ย Hyper Bazooka แรง
こいつ、まだだ。まだ勝負は終わっちゃいない。
อันนี้เราเทียบจากหุ่นของเรานะ <laughs> ถ้าไปเทียบกับคนอื่นที่เขาเล่นไว้นานๆนี่ ไม่ไหวนะ <laughs> ปัจจุบันนี่
作戦は成功だ。
อายุเกมของเซิร์ฟญี่ปุ่นมันปีครึ่งแล้วนะครับ ของเรานี่เพิ่งเล่นมาอายุสามวัน <laughs> ไอดีวันที่สาม สามเพียวๆ เออ
任務達成です。こちらが今回の報酬になります。
อ่ะ ได้เศษอะไรมา เออหุ่นอีกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงอีกรอบหนึ่ง ทีมเดิม ทีมเดิม อ่ะ ไม่ต้องดูแผนแล้ว skip แล้วโดดเข้าไปเลย ไปทีมแดงเรา
行きます。
อามูโรอิคิมัสมาแล้ว
攻撃を開始気をつけてください。
ขอไปเล็งตัวอื่นบ้างได้ไหม
やれるとは言えない
เออดู narrative เดี๋ยว
けどやるしかないんだ。
narrative โดนวิ่งเลยไปเลย เดี๋ยว narrative บอกเอ้ยอามูโรใจเย็นรอด้วย โยนาบอกเฮ้ยรอด้วยขอฟันที
生意気なんだよ。
อ่ะก็ยังเป็นเลนเอมกับเพนโลเป้ที่ออก ulti ได้ไวสุดนะ น่าจะเป็นเพราะรับ damage ด้วยนะครับ ก็เลยเกรดขึ้นไวหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้อัพเกรดมาเพราะ custom หกเหมือนกัน
イーエックススキルの発動を確認。
ฝันซะ
僕がやるしかないんだ。
ไม่แน่หกพัน
イーエックススキルの発動を確認。
よし、見てろ。
เรียบร้อย
やってやる。
Hyper Bazooka อันนี้ก็ damage ประมาณหมื่นแหละ จบพอดี หมื่นหนึ่งนะ
こいつ、まだだ。まだ勝負は終わっちゃいない。
เครื่องดับไป ล้มครับล้ม อ่ะ ตรงนี้เราก็จะได้เศษอีกหนึ่งอันนะครับ ครบรอบโควต้าของวันนี้
こちらが今回の報酬になります。
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาฟาร์มต่อ
プレイヤーランクが上がりまし たね。
อ่า level up ด้วยเป็นเลเวลเจ็ดสิบแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราก็ไป up level เราทีหลังนะครับ จริงๆด่านอื่นมันก็ยังมีให้ฟาร์มอีกเยอะเลยนะ อันนี้มีสามตัวใช่ไหม ถ้าเป็นของ ไอ้กันดั้มนะครับ ตัวนี้เยอะเลยนะ มีไอ้นี่ด้วย ริกดอมใช่ไหมเออ กันแท้งกันแคนนอนนะครับ มีซาคุ ซาคุตัวนี้สีแดงของชานะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของอนิเมะปกตินะครับ แล้วก็ไอ้ที่น่าสนใจก็กันดั้ม นะ แล้วก็มีภาคอื่นอีกนะครับ ภาคศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์อะไรวะศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ไอ้นี่ บาร์นี่บาร์นี่กับแมคเคนซี่ป่ะจำชื่อไม่ได้ นะแล้วก็ภาคศูนย์แปดนะครับก็จะมีอามาดะชิโร่ กับกันดั้ม ศูนย์แปดของเขาแหละ แต่ตัวนี้ เอส ไอ ไง นะน่าเสียดาย จะมีอันไหนที่เป็น ยู อาร์ อีกบ้าง อ่ามีอันนี้ นะครับ เป็น เขาเรียกว่ากันดั้มอะไรนะ Full Armor กันดั้มเออ โอ้จำชื่อไม่ค่อยได้เนี่ยกันดั้มบางตัว แล้วก็ภาคศูนย์ศูนย์แปดสามก็จะเป็น ไอ้เจ้า จี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า จี พี ศูนย์หนึ่ง ก็เป็น ยู อาร์ เหมือนกัน มีอีกหลายตัว พวก Mark ทู นะครับ เดี๋ยวขอดูของภาค Mark ทู ภาคภาคเซต้านี่น่าจะเป็น ลิกาซี่หรือเปล่า อันนี้เป็นไฮแซก ไฮแซกหรือว่าเป็นซาคุอะ เออ นั่นแหละ อันนี้หรือเปล่าที่เป็นลิกาซี่ เออ นี่ไง ตัวนี้ก็รู้สึกจะติด tier นะเนี่ย แต่ขอฟาร์มซะหน่อย อ่ะ โชคดีได้เศษหุ่นมาสามเลย ลองลงแบบ hard ดูบ้าง เอ้ย ทีมนี้มันสีน้ำเงินนี่หว่า ทีมสีน้ำเงินเราก็ต้องเอา mix mix เขียวเข้าไป เพราะว่าทีมเขียวเราไม่ค่อยมี เอา mix two และ mix three แล้วกัน ใช้เขียวสองตัวแล้วก็น้ำเงิน น้ำเงินสี่ จัดแผนซะหน่อยหนึ่งอ่ะก็สู้กับลิกาซี่นะครับ
これ以上の抵抗はやめろ。
ก็เป็นเทพหยิกเหมือนเดิม
戦闘準備をお願いいたします。
ลิกาซี่หรือลิกาซุย เออ นั่นแหละ ปาบวก
高熱検体接近。
เราไป follow นี่ดีกว่า
気をつけてください。
ไนติงเกลเรา
さて、お手並み拝見といこうじゃないか。
โอ้ขึ้นมาสู้ในอวกาศอีกแล้ว ฉากอวกาศมันก็ดูวิ้งวังดีนะ แต่ว่า รู้สึกมันแบบมอง detail หุ่นไม่ค่อยไม่ค่อยชัด เห็นแต่แสงเนี่ย
貴様！
敵戦力
เอาลิกาซุยแตก
残りわず
เอ้ย ไม่ใช่ลิกาซุยแตกไนติงเกลเราแตก
倒さないとみんなが死んじゃう。だから
แสดงว่าเราวางไม่ดี มันไปตกเป็นเป้า
イーエックス
逃がすかよ。
อ่ะ แตกไปแล้วลิกาซุย
何もできないで。
อันนี้รู้สึกว่าจะได้แค่ดาวเดียวเพราะว่ามีตัวตายนะครับ เดี๋ยวลองดูเงื่อนไขมันก่อน
任務達成です。
อ่ะ มีตัวตายตัวหนึ่งนะ ก็เลยอดได้เพชร เดี๋ยวต้องเอาแบบไม่ตาย อันนี้จบในหนึ่งร้อยห้าสิบวิ แล้วก็ โอ้โห ไอ้สองตัวนี้ต้องรอทีหลังอะ
こちらが今回の報酬になります。
ยังยังไม่สามารถต้องอัดเลเวลมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่ง ต้องเอาไอ้ตัวนี้ชน ดีโอ เสียดายไม่ได้คนขับซีล็อกโคมานะ ไม่งั้นก็จะยิ่งเก่งกว่านี้นะครับ
これ以上の抵抗はやめろ。
戦闘準備をお願いいたします。
โอ้นี่ไงเราเดินเอาไนติงเกลไปชนนะครับ โอเคงั้นเอาไนติงเกลหลอกออกข้างเลย เอาเดบันเซต้าคูนาเมอร์เดบันเซต้ามากันไว้ด้วย คุณโซ่แล้วก็อ่ะโอเคแบบนี้แล้วกัน
高熱検体接近。
อ่ะดีโอน่าจะโดนคนเดียวแหละ
気をつけてください。
さあ。
เอาหายไปไหนวะลิกาซุย อยู่นู่น อ่ะมันเล็งมันเล็งดีโออยู่นะเลือดลดพอสมควรนะครับ
敵戦力残りわずかです。
หนาไม่พอแฮะ
落ちろ。
เอ้ยพอดีนี่ไงจบไปแล้วอ่า
何もできないで。
แค่นี้ก็ไม่ตายแล้วเพียงแต่ว่าถ้าสองตัวต้องอัพพลังเยอะกว่านี้นะ ดูซิว่าจะได้เศษอะไร หุ่นหรือคน
こちらが今回の報酬になります。
อ่าได้เศษหุ่นอีกแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าเราเก็บเศษไปเรื่อยๆนะครับบางตัวก็ประมาณสองร้อยเศษนะ ก็จะได้เป็นตัวหุ่นนะครับ กดรับก่อน ปึ๊บ
報酬を受け取りました。
เศษมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ ของหุ่นนะ
戦力を
อ่ะก็มาดูข้างล่างนี้ได้ว่า ตัวไหนใช้เศษเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะสองร้อยเศษนะถ้าเป็นพวก ยู อาร์ นะครับ ก็ฟาร์มไม่นานตอนนี้ Legacy นี่ได้มาสามสิบสามเศษแล้วนะครับ อืมอย่างบางตัวนี้ก็ได้มาหกเศษ อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ผมไว้นะครับแล้วก็ใครที่อยากรอเล่นในเซิร์ฟไทย store ไทยนะครับก็อย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ